บริษัทเลนาโซมอเตอร์จำกัดตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Lamborghini อย่างเป็นทางการในประเทศไทย เปิดตัว Lamborghini Urus เอส อี Super เอส ยู วี ระบบ Plug-in Hybrid รุ่นแรก ที่มอบให้ทั้งแรงบิดและกำลังเครื่องยนต์สูงสุดในทุกรอบการใช้งาน ด้วยระบบแรงบิดไฟฟ้าตามรูปแบบใหม่ที่ติดตั้งไว้บริเวณกลางตัวรถ โดยการทำงานของระบบนี้จะช่วยทำให้แรงบิดแปรผันระหว่างเพลาหน้าและเพลาหลัง มีกำลังได้สูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตร และเป็นรถยนต์ขับเคลื่อน สี่ ล้อระบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถเดินทางไกลได้กว่า หกสิบ กิโลเมตร เมื่อขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว และสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สามจุดสี่ วินาที ราคาจำหน่ายเริ่มต้น ยี่สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านบาทครับ บริษัทบิดไบค์จำกัด จับมือกับบริษัท เอ็ม เอฟ Motion จำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Indian Motorcycle อย่างเป็นทางการ เซ็นสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายเปิดโชว์รูม Indian Motorcycle สาขาวิภาวดี ชูจุดเด่นเรื่องการบริการ พร้อม service อันทันสมัยแบบครบวงจร รวมไปถึงทีมช่างที่มีความชำนาญ และได้รับการฝึกอบรมจากบริษัท Indian Motorcycle โดยตรง โชว์รูม Indian Motorcycle สาขาวิภาวดี ตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิต โดยจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ